สิถือมา
นี่เป็น
บ่ลองอำเภอมายันเพิ่นบ่เห็น
ลึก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 
ว่าเห็นเพิ่นเห็นบ่
หม่องนี้ลึกคักป่วน มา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 
นี่สะพานนะครับ สะพาน นี่ใต้สะพานเด้อ ใต้สะพานเด้อ
เห็นแต่รถก็สิว่าไปไสกัน
ว่าเคียงเอิกเลยตัวนี้ คือว่าเฮาเตี้ยบ่
แม่นแล้ว
เอ๊ะ หลวงปู่ซ่าว่า อันเจ้าฮูกะปูนี่
<laughs>
อันมือสั่นๆ โอ้ย กะปูฮูมันเลิกแท้ อันผู้ฮู อันมือ
มือสั่นไปโทษว่าฮูเลิก
ตื่นหนึ่ง มันอยู่ที่ความรู้สึกอยู่
เมืองพญานาค <laughs> พญานาคมาเล่นน้ำนี่ของแท้ครับ ของแท้
เดี๋ยวๆ แท้แท้ดีแท้เด้อ นี่ คารวะพญานาคผุดขึ้นมาคารวะปางนาค
พญานาคของแท้
ค่อยๆ ตูดไปเด้อ
แหม นาคอยู่นี่ดีเลยนี่ ท่วมซุปีเนาะ
ท่วมทุกปีครับ เลยได้ลอยน้ำทุกปี
เออ ได้เล่นน้ำซุปี บ่ขาดบ่เขิน